สวัสดีครับผมเอ็กครับผมธงชัยเพลชื่นนะครับเป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ครับผมตัวนี้นะครับผมเอ็กรู้จักได้จากเพื่อนนะครับเพราะว่าเห็นความแตกต่างของเพื่อนก็คือมีสุขภาพผิวที่ดูดีและก็สดใสขึ้นเพื่อนก็แนะนำว่าให้ทานเสาวรสซึ่งโดยส่วนตัวของเอ็กนะครับ จะมีความรู้สึกว่าเสาวรสจริงๆแล้วอะรสชาติจะไม่ค่อยถูกปากกับคนไทยสักเท่าไหร่เพราะว่ามีความรู้สึกเฝื่อนแต่เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีการสกัดสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อย ครับโดยส่วนตัวเองนะครับผมเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะทานเวย์โปรตีนควบคู่ไปด้วยซึ่งลักษณะการทานเวย์โปรตีนของเอ็กก็คือจะทานหลังที่จากออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้ของเอ็กได้ทดลองนำน้ำเสาวรสนะครับผมมาผสมทานร่วมกับเวย์โปรตีนและความรู้สึกแรกก็คือทำให้มีความรู้สึกว่า สดชื่นมากแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าโหยและที่สำคัญก็คือสามารถออกกำลังกายได้เพิ่มมากขึ้นครับผม ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมเอ็กจะทานเป็นประจำก็คือทานก่อนนอนนะครับแล้วก็ตื่นเช้าก็ทานอีกรอบหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือจะทานหลังจากที่เอ็กออกกำลังกายทันทีให้ความรู้สึกเลยครับทันทีที่ทานก็คือรู้สึกสดชื่นและที่สำคัญก็คือพกพาไปไหนก็ง่ายนะครับผมแค่ฉีกซองแล้วก็ชงแล้วก็สามารถดื่มได้เลยทันทีครับ ครับโดยอาชีพของเอ็กนะครับผมเป็นช่างแต่งหน้าซึ่งมีเวลาพักผ่อนที่น้อยแล้วก็ต้องตื่นเช้าและที่สำคัญนะครับผม จะมีความรู้สึกว่าเราอะเวลาเราตื่นเช้าเราจะไม่อยากจะตื่นแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงในการทำงานสักเท่าไหร่แต่ได้ลองมาทาน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่า ช่วงเช้าที่เราตื่นมาเสร็จปุ๊บ ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วจะทำให้เรามีความรู้สึกสดชื่นมากขึ้นแล้วก็ร่างกายมีความรู้สึกว่าตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะทำงานและที่สำคัญนะครับผมโดยปกติถ้าเกิดตื่นเช้าเอ็กจะต้องหนึ่งต้องทานกาแฟแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทานกาแฟแล้วครับเพราะว่าน้ำเสาวรสให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีแรงในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมมีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับผมจะเห็นผลได้ช้าแต่สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมลองทานตั้งแต่ครั้งแรกรับรองเลยครับมีความรู้สึกครั้งแรกก็คือจะให้ความรู้สึกที่สดชื่นแล้วก็ ทานไปประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์รับรองเลยครับผิวจะดูกระจ่างใสขึ้นอย่างตัว X เองนะครับผมทานไปได้แค่อาทิตย์เดียวเพื่อนที่ทำงานทักขึ้นมาว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาทาครีมอะไรทำไมหน้าดูใสขึ้นเอกก็ตอบว่าโดยปกติส่วนตัวจะไม่ค่อยทาครีมอยู่แล้วก็เลยบอกว่าอ๋อได้ลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจแล้วก็อยากจะลองทานดูบ้างครับ ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมเอ็กอยากจะให้เพื่อนๆทดลองรับประทานดูนะครับเพราะว่า ครั้งแรกที่ได้ทานนะครับผมการันตีเลยครับความสดชื่นมาอันดับแรกและที่สำคัญก็คือทดลองทานไปประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับผมเพื่อนจะสังเกตได้ว่าสุขภาพผิวหน้าของเพื่อนน่ะจะดูกระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญผิว บริเวณหน้าอกคนที่มีปัญหาสิวก็คือจะมีสิวที่ลดลงแล้วก็รอยสิวดูจางลงด้วยครับ น้ำเสาวรสอร่อยดีมีประโยชน์ อยากให้ทดลองทานดูนะครับ อร่อย